สวัสดีค่ะ เรามาเจอกัน อี พี สอง นะคะ อี พี นี้ เราอยู่ในคลิปพันมอเตอร์ปั๊มน้ำนะคะ และเป็นหนึ่งขั้นตอนในการพันมอเตอร์ปั๊มน้ำนะคะ อี พี นี้ก็จะไม่มีอะไรมากมายค่ะ เพราะว่าช่างทองได้อธิบายไว้ใน อี พี หนึ่ง แล้วนะคะ ใครที่ดู อี พี นี้ ใครที่ดูงานมอเตอร์ต้องดูให้ครบจบทุก อี พี นะคะ อยากเข้าใจต้องดูคลิปเต็ม คลิปเต็มจะอยู่ที่หนึ่งชั่วโมงขึ้นไปนะคะ โอเค เมียช่างต้องขอย้ำคำพูดเดิม เพราะบางท่านน่ะมีคอมเมนต์บอกว่า ทำอะไรไม่เข้าใจเนาะ ถ้าท่านไม่ดูจบครบทุก อี พี ท่านไม่เข้าใจแน่ๆค่ะ งานมอเตอร์มันค่อนข้างสลับซับซ้อนหน่อย แต่ว่าคลิปนี้จะมาสกัดขดลวดให้ดูค่ะ ก็ให้ดูทุกขั้นตอนอยู่แล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะมานับรอบกันใช่ไหมคะ
อ่า แล้วก็
โอเค เอาข้างล่างออกเลยนะคะ มาดูนี่นะคะ จุดที่ไหม้เนาะ เห็นไหมเอ่ยดำๆ
แล้วก็ตีให้ลวดเขาขยับก่อนนะครับ
แน่นมาก แข็งมากนะ
ตีให้ลวดเขาขยับนะ แล้วก็จะงัดขึ้นมาทีละ คอยนะครับมานับรอบนะครับ เพราะถ้างัดขึ้นมาพร้อมกันมันน่าจะไม่ขึ้นนะครับ ดูแล้วนะ ถ้าขึ้นมาแค่นี้ก็น่าจะขึ้นอยู่ ถ้าเยอะกว่านี้ เขาน่าจะไม่ขึ้น
ตัวนี้หนึ่งคอยป่ะจ๊ะ
อันนี้ หนึ่งคอยครับ ก็จะเป็นลงสิบสองนะครับตัวนี้
ตัวนี้
ตัวนี้ลงสิบ
บนสุดลงสิบสองเนาะ
ครับ
เดี๋ยวมาดูว่ากี่รอบ
แล้วก็ ก็นับมาอย่างเงี้ยอ่าแล้วก็นับทีละคอยก็ได้แต่นี้จะงัดขึ้นมาให้ดูหมดพร้อมกันเลย
ไหมคะ โอเค แล้วก็วางให้ดูเลยนะคะ ที่งัดอยู่เป็นชุดสตาร์ทนะคะ นี่คือหน้างานและเนื้องานจริงๆของการพันมอเตอร์ในรูปแบบของช่างทองนะคะ ช่างแต่ละคนก็อาจจะไม่เหมือนกัน แต่ถ้าเป็น เอฟ ซี ที่ดูมาเรื่อยๆจะรู้ว่าหน้างานและงานพันมอเตอร์เป็นแบบนี้นะคะ คลิปนี้เป็น อี พี สอง นะคะ ถ้าท่านไม่ดูเว้นไปสัก อี พี หนึ่งท่านจะไม่รู้เรื่องถ้าอยากพันเป็นนะ ถึงถึงท่านจะทำไม่ได้แต่ท่านรู้และได้นะคะ เพราะว่างานพวกนี้ ค่อนข้างหาดูยากค่ะที่ละเอียดนะ เพราะฉะนั้นน่ะสำหรับคลิปเมียช่างท่านอย่าตกใจกับเวลานะคะ ถ้าใช้เวลาน้อยๆ ก็จะมีคอมเมนต์บอกว่าไม่รู้เรื่อง ตลอดช่วงนี้เมียช่างจะทำเป็นคลิปสั้นๆให้ท่านแต่คลิปเต็มมีนะคะเนาะ ถ้าท่านบอกว่าไม่เข้าใจให้ท่านไปดูคลิปเต็มนะ
แล้วก็เดี๋ยวจะ พอสตาร์ทออก ได้ทั้งสองฝั่งแล้วนะครับ ทีนี้ก็จะเป็นชุด run นะครับ
อันนี้ก็เป็นชุดสตาร์ทใช่ไหมคะ
ทีนี้เป็นชุดสตาร์ทนะครับ
อ๋อโอเคเนี่ยค่ะสตาร์ทก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ สิบสอง สิบ แปด หก เห็นไหมคะ แล้วเดี๋ยวเรามานับรอบกันให้ช่างทองเอาชุด run ขึ้นมาก่อนเนาะ ชุด run เสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยเราเราค่อยมานับรอบทีเดียว ใช่ไหมคะ
ครับ เดี๋ยวมาดูชุด run นะครับว่าเขาลงเท่าไหร่นะครับ
อ๋อ
ชุด run เราก็สังเกตดูนับจากตรงนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เขาก็ลงหกเหมือนกันนะครับ ชุด run นะ หก แปด สิบ สิบสอง นะครับ อ่าก็เอาขึ้นมาเลยครับ ถ้างัดก็ระวังบ่าตรงนี้เขาเสียนะครับ ถ้างัดนะ เวลางัดถ้าเรามี ตัวอย่างเงี้ยมา save ได้ก็ save นะครับ
นี่ค่ะ จุดเล็กๆน้อยๆช่างทองก็บอกนะคะ แต่จุดเล็กๆน้อยๆนั้นน่ะสำคัญมากนะคะ เพราะถ้าบ่าเสียเนี่ยเวลาประกอบมอเตอร์ มอเตอร์จะไม่ได้ศูนย์นะ
อันนี้ชุด run นะครับ ชุด run ก็
ชุดรันก็ลงเหมือนกันเลย
หก แปด สิบ สิบสองนะครับ ตัวนี้ก็
สิบสองใช่ไหมคะ
อะไร มันเกิดอะไรขึ้น มันมีการพัน ชุดรันเป็นสองชั้นนะครับ ตอนนี้นะ เออมันก็แปลกดีนะครับ
อันนี้ standard ไหมคะ
อันนี้ standard เลยครับ เห็นไหมครับ พันชุด run เป็นสองชั้นนะ ซึ่งตัวนี้ข้อมูลตัวนี้ เราจะหาข้อมูลแท้จริงมาจากตรงไหนนะครับ ก็คือข้อมูลที่แท้จริง ก็ จะมาจากหัวสายเท่านั้นนะครับ เห็นไหมครับ
หมายถึงว่าพันสองรอบแล้วไปลงในร่องเดียวกันเหรอคะ
พันสองชั้นครับ ใช่ครับ
พันสองครั้งลงร่องเดียวกันใช่ไหมเนาะเดี๋ยวดูอีกฝั่งหนึ่งค่ะ เพราะฉะนั้นนี่ตรงนี้ ข้อมูลตรงนี้สำคัญนะคะ หัวสายตรงนี้นะ
เราจะดูว่าพันกี่เส้นเท่านั้นเองนะครับเนี่ยนะ นี่นะครับ หัวสายตรงนี้จะบอกเราได้ว่าเขาพันกี่เส้น ถ้าเขาพันเส้นเดียว พวกนี้เวลาเราพันอ่ะ เราเราไม่ต้องแบ่งแบบนี้นะครับ เราไม่ต้องแบ่งแบบนี้นะครับ
เรานับรอบแล้วก็พันไปเลย
เพราะว่าการลงแบบนี้น่าน่าน่าจะเป็นเครื่องลงนะครับ เป็นเครื่องแล้วก็เป็นเทคนิคการลงของเครื่องนะครับ เขาอาจจะ เป็นการลงเป็นเทคนิคของเขานะครับ ซึ่งตรงนั้น เราจะ ไม่ได้ไปยุ่งนะครับ แต่เราจะมาแกะข้อมูลตรงนี้เท่านั้นนะครับ ตรงหัวสายนะ หัวสายก็คือตัวนี้เป็นสตาร์ทนะครับ สีน้ำตาลเป็นสตาร์ทนะ เป็น เป็นคู่สตาร์ทนะครับ สตาร์ทพันเส้นเดียว ถูกต้องแล้ว ทีนี้
แต่ที่เราเห็นเนี่ยคือชุด run เนาะ
ทีนี้เป็นชุด run นะครับ เขาต่อกลาง run นะครับ ดังนั้นสตาร์ทจะมีแค่เส้นเดียว ที่เหลือก็จะเป็นชุด run นะครับ ที่เหลือก็เป็นชุด run ซึ่งช่างได้วัดดูแล้วนะครับ เบอร์นี้เป็นเบอร์เดียวกันนะครับ สตาร์ทกับ run ใช้เบอร์เดียวกัน เส้นเดียวนะครับ เรามาดูตรงกลาง run นี้ก็ได้ครับ ตรงกลาง run เป็นเส้นเดียวนะครับ ตรงกลาง run ก็เป็นเส้นเดียว ตรงนี้นะครับ อ่ะพอจะนึกออกยังครับ นี่นะ อ่า ตรงนี้ลงมาสตาร์ทนะครับ กลาง run นะ ติดตั้งลงมาสตาร์ทนะ พันอย่างละเส้นนะครับ โอเค เดี๋ยวจะนับรอบนะครับทีนี้นะ
คลิปนี้ถ้าใครไม่ดูถือว่าพลาดเลยนะคะเนาะอย่าตกใจกับปกคลิปนะ เมียช่างจะ เขียนปกคลิปเพื่อให้ ท่านที่มีปัญหาแบบเนี้ยแล้วจะทำยังไง ถ้าเจอปัญหาแบบนี้ซึ่งช่างทองเคยเจออยู่แล้ว เพียงแต่ว่า อยากจะให้ เอฟ ซี ที่เจอปัญหาแบบนี้ได้เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ฝากแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะ เพื่อให้คลิปนี้ไปถึงท่านที่เจอปัญหานี้อยู่นะคะ แล้วจะได้แก้ปัญหาได้แบบง่ายๆ เหมือนที่ช่างทองทำนะ เดี๋ยวจะ ให้ช่างทองแก้ปัญหาให้ดู แต่ตอนนี้ช่างทองแก้ปัญหาให้แล้วนะ เนาะ ก็คือไม่ต้องพันตาม ทั้งทั้งทั้งที่ตัวนี้เป็น standard แล้วช่างทองเคยบอกตลอดว่าปั๊มน้ำต้องพันแบบเดิม ก็ไม่ได้ดัดแปลงอะไรนะคะ เพียงแค่ไม่พันสองรอบเหมือนเขาเนี่ยของเขาพันชุดรันอะลงหกก็สองครั้งเห็นไหมคะพันนี่รอบหนึ่งแล้วก็ใส่ลงหกแล้วก็พันอีกชุดหนึ่งใส่ลงหกเหมือนกันนะคะ แต่ไม่ต้องเดี๋ยวช่างทองจะพันทีเดียวลงทีเดียว แล้วเดี๋ยวไปเจอกันประมาณ อี พี สามได้พันแน่เนาะเพราะว่า อี พี สองจะให้จบเลยจะให้ช่างทองนับรอบให้ดูด้วย ก็อาจจะใช้เวลา ถึงสิบกว่านาที
เดี๋ยวก็จะนับรอบนะครับนับรอบก็นับทีละเส้นนะครับ
อ่ะเดี๋ยวนับรอบให้ดู เพราะว่าเขาลงเส้นเดียว
จะจะนับให้ดูเฉพาะชุดแรกนะครับ เอาแค่ชุดแรกก็พอเนาะจะได้ไม่นาน
งั้นขอชุดรันได้ไหม เพราะว่าชุดรันที่ช่างทองบอกว่ามี
ก็ เดี๋ยวนับให้ดูชุดแรกครับ แล้วก็ที่เหลือก็ตัดมาดูรอบที่เขียนไว้เลยโอเคนะครับขั้นตอนนับ
อ๋ออ๋อโอเค โอเค โอเค
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบนะครับ
ได้สิบแล้วม้วนไว้ค่ะ เราจะได้ไม่ต้องไปจำเยอะ
หนึ่งสองสาม สี่ห้า หกเจ็ดแปด เก้าสิบอ่ะสิบเอ็ดรอบนะครับ
ก็คือ ยี่สิบเอ็ดรอบใช่ไหมคะ
ทั้งหมดก็เป็นตัวนี้สิบยี่สิบนี่นะครับ
เห็นไหมคะ
สิบยี่สิบแล้วก็
เหลือหนึ่ง
ยี่สิบเอ็ดนะครับ
ก็คือยี่สิบเอ็ดรอบพี่ทองเขียนคำว่ารอบด้วย
เป็นยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด
โอเค ฝากแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะ
แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นชุดรันนะครับ
ชุดรันอันนี้คือชุดแรกที่ที่เขาพันเนาะที่เราเห็นเนาะ
เราจะดูว่าเขาพันเท่ากันไหมหนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ด แปด เก้าสิบมันติดกันนะครับ หนึ่งสอง สาม สี่ห้า หก เจ็ดแปด เก้าสิบเก้านะครับ
มีอีกนะคะเนาะลงหกยังไม่หมดนะ
สิบเก้า หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบ นะครับ หนึ่งสองสาม สี่ห้าหก เจ็ด แปดเก้า อ่าสิบเก้านะครับเท่ากันนะครับ
คือคือเขาพันชุดละสิบเก้าถูกไหมคะ เนาะ
สิบเก้าบวกสิบเก้าก็เป็น
ยี่สิบ อืมไม่ใช่สามสิบแปด ใช่ไหม
สามสามสิบแปดนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ เขียนได้เลยค่ะ
ก็ตัวนี้ก็รอบจะอยู่ที่สามสิบแปดนะครับ สามสิบแปดรอบ
ชุดรันนะคะ เดี๋ยวช่างทองก็จะเนี่ยรับนับแบบนี้แล้วเดี๋ยวมาดูอีกทีตอนที่ช่างทองนับครบแล้วเพื่อไม่ให้เวลาของคลิปนานนะคะ แล้วก็จะมาทำความสะอาดให้ดู ทำความสะอาดจะเป็น อี พี ต่อไปนะคะ เนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวมาดูตอน ครบทุกรอบแล้วเลยนะคะ นี่คือเทคนิคการนับรอบพันมอเตอร์นะคะ
ครับนี่คือเบอร์ลวดนะครับ ชุดรันนะครับ ลงหก สามสิบแปดรอบนะครับ ลงแปด ห้าสิบสองนะครับ ลงสิบ หกสิบนะครับ สิบสองก็แปดสิบนะครับ ชุดสตาร์ทก็ยี่สิบเอ็ด สามสิบสี่ สี่สิบสี่นะครับ แล้วก็ เจ็ดสิบสองนะครับ เนี่ยนะครับ เจ็ดสิบสองชุดนี้นะ สี่สิบสี่ชุดนี้ สามสิบสี่ตัวนี้นะครับ ยี่สิบเอ็ดตัวนี้นะครับ อันนี้คือแปดสิบนะครับ ของ standard เลยเขาแบ่งครึ่งพันอย่างนี้นะครับ เป็น เกี่ยวกับเทคนิค เขานะครับ ก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับเทคนิคของเครื่องพันนะครับ เครื่องจักรเนาะ ตัวนี้ก็หกสิบนะครับ ก็พันแบ่งครึ่งฝั่งละสามสิบนะครับ สิบ ยี่สิบ สามสิบ อย่างเงี้ยนะครับ ก็นับ ครึ่งครึ่งก็รวมกันก็ได้หกสิบนะครับ ตัวนี้ก็ห้าสิบสองนะครับ ลงแปด ลงหก นี่คือชุดรันนะครับ โอเคครับ ตัวนี้ก็ได้ที่หกสิบห้านะครับ นี่นะครับ หกสิบห้าก็เท่ากับ ศูนย์จุดหกห้า นี่นะครับ ก็จะเท่ากับเป็นเบอร์ยี่สิบสองนะครับ ยี่สิบสองครึ่งนะครับ หรือยี่สิบสองจุดห้านั่นเองนะครับ โอเคครับ
นี่คือเบอร์ลวดนะคะ ก็เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกัน อี พี สาม เป็นการ ทำความสะอาดสล็อตแม่เหล็กนะคะ นี่เห็นไหมคะว่าเขามีไมล่าเดิมนะคะ แล้วก็มีรอยสนิมนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องทำความสะอาดเขาให้ เลื่อมเลยนะคะ เดี๋ยวมาดู อี พี สาม นะ ใครอยากรู้วิธีทำความสะอาดมี เอฟ ซี ของมาอยู่นะ เรื่องการทำความสะอาดสล็อตแม่เหล็กนะคะ ตัวนี้ถือว่าไม่สกปรกมาก แต่จะทำคลิปให้ดูนะคะ ว่าเทคนิคหรือวิธีหรืออุปกรณ์มีอะไรบ้าง ดูใน อี พี สาม ได้เลยนะจ๊ะ คลิปนี้ลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี สาม จ้า